สวัสดีครับ วันนี้เรามาพามาดูการล้อมล่ำซำนะครับ จากหนุ่มหน้ามนเฉลิมพลมาราคำหรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะครับ โอ้ ไม่ใช่นะครับ <laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยวยิ้มดิ ไม่ใช่เฉลิมพลนะครับ อย่าเข้าใจผิดครับ เฉลิมพลเขาไม่ตกงานขนาดนั้น
โอ้ย ไม่ขุดดินนี่
นะครับ จะให้ดูการขุดตุ้มไม้ กว่าจะได้มาแต่ละต้นยากมากนะครับ ไซส์นี้ก็ประมาณ2เมตร50ได้ไหมก้อน2เมตร50ได้ไหมสูงความสูง
2 เมตร 50 3 เมตร
น่าจะน่าจะน่าจะนะครับ
2 เมตร50
ถึง3 เมตรเนาะนิ้วอ้วน สายนิ้วอ้วนนะครับ